ตั้งแต่เป็นมะเร็งปีแรกเลยอะคือตอนนั้นนะคุยกับหมอว่าเอ๊ะจะทำอะไรถ้าคุณมีเวลาเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยด้วยความว่าเป็นมะเร็งสมองใช่ไหมคะเราเคยล้มในห้างเราเคยล้มแบบโดยที่เรียกว่าล้มฉับพลันอะบ่อยมันทำให้รู้สึกว่าถ้าเราล้มแล้วเราไปอะแล้วคนที่อยู่ข้างหลังอะเขาจะดำเนินการชีวิตยังไงเอาตรงนะเราไม่อยากให้คนข้างๆเราอะเหนื่อยแม้กระทั่งวันที่เสียชีวิต เราก็ไปเขียนแจกแจงบอกเขาเขาบอกว่าเขาจะทำให้วันที่เธอไป เมื่อไหร่ที่เธอไปฉันจะเริ่มทำให้เธอ คือตอนนั้นนะคิดแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะ ทำยังไงกับโลงคือโลงสีขาวๆเงี้ยแหละเราจะทำยังไงดีคือเราอยากได้โลงแบบเรียบๆทีนี้เอ๊ะมันเรียบไปไหมเราก็รู้สึกว่าอยากจะมีภาพแล้วเราก็ไปส่องหาภาพดูนี่นี่นั่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้มันตรงพอดีเลยอ่ะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันสื่อนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้เป็นเกิดที่ว่าเราก็เลยไปขอลิขสิทธิ์เขากลายเป็นเจ้าของอ่ะมาวาดให้เองพอคุณอเล็กซ์ทำเสร็จก็ยกเข้าวัดเลย ถามว่าปีแรกดีไหมหรอ ก็เหนื่อยเหนื่อยกับการที่ว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอะเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องทานอาหารเป็นกิจลักษณะจากคนที่ไม่เคยเลยอะต้องแบบกินข้าวเช้ากลางวันเย็นคือทุกอย่างต้องถูกควบคุมหมดเลยอะเราอะไม่ได้อยากเลยอะเราเป็นผู้ป่วยก็จริงแต่เราว่าไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เหมือนกับผู้ป่วยพวกนี้เราจะทำยังไงเนี่ยคุณหมอเมย์ก็แบบไปพูดให้จริงๆเขากินได้หมดเลยเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างพวกคุณมองว่ากินแล้วมันจะมีผลกระทบอยากกินไอติมอยากกินปลาแซลมอนอยากกินคือวันนั้นได้กินเลยอะพอเราได้กินปุ๊บเราหายอยากกินคำนึงรู้สึกว่ามัน happy ตอนนั้นอะ body มันยังแบบรับอะไรไม่ได้ค่อยเยอะไงก็แบบก็ไม่ได้กินเยอะอยู่ดีก็กินอยู่แค่นี้คำสองคำแล้วมีความสุขแล้ว happy แล้วจบ อันนั้นก็คืออยู่ดีๆก็ หลับแล้วก็แบบรู้สึกว่าปวดหัวหนักมากแล้วก็แบบอยากเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบทำไมห้องมันเปลี่ยนคนข้างๆใครก็ไม่รู้เขาก็พาไปเพราะเราไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนเราก็เดินกลับมาแล้วก็ คงฝันมั้งแฟนเขาก็งงว่าเป็นอะไรเขาก็เลยหยิบแว่นมาให้แล้วเราก็แว่นเราเหรอเขาบอกใช่เขาก็หยิบใส่ทีนี้ก็เห็นชัดเลยเฮ้ยรูปถ่ายรูปแต่งงานอะไรเราแต่งงานตอนไหนวะอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเห็นภาพผู้หญิงอ่ะเฮ้ยนี่แฟนเรานี่หว่าอะไรเงี้ยนี่คือแบบแต่งงานกับคนนี้อะไรเงี้ย
ใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะกลับมาจำได้อะไร
9 เดือนมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา จะทำยังไงดีแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราไม่อยู่มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นผู้ป่วยสายชิลที่เหมือนที่เราเคยพูดเมื่อปีแรกๆเรากลับว่าเป็นสายชิลที่มันไม่ได้ชิลเต็ม 100% มันมีทั้งติดลบ บวกรวมกัน
สมมติเพิ่งป่วยเป็นมะเร็งแต่มันลุกลามตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่เราอยากจะคุยตั้งแต่ระยะนี้เลยเพราะเราจะได้รู้ว่าชีวิตเขาอยากจะทำอะไรแล้วเขาได้ทำสิ่งนั้นหรือยังแล้วเราจะช่วยกันเติมเต็มให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเมื่อโรคมันเป็นมากกว่านี้ก็จะเริ่มเดินไม่ไหวแล้วนะเริ่มปวดเราจะได้รีบรักษาความปวดตั้งแต่แรกไม่จำเป็นต้องทนไม่ไหวแล้วค่อยกินยาอย่างเงี้ยไม่ถูกเอาเป็นว่าเราก็อยากจะสื่อไปกับทุกคนว่าเฮ้ยถ้าเข้าใจสัจธรรมรู้ว่าตัวเองต้องการอยู่สบายตายสงบนะขอใช้ชีวิตเต็มที่อย่างมีความสุขอยู่กับมะเร็งอย่างสันติตั้งแต่แรก ก็มารู้จักกันเลยดีกว่าเราต้องคุยกับทั้งครอบครัวก็จะได้ไม่ต้องประมาณว่าทะเลาะกันหรือไม่สบายใจซึ่งกันและกันนะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ดีที่สุดก็คืออะไรที่ผู้ป่วยเลือก
ในส่วนของหมอเมย์นี่คือในเรื่องของแทบทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเรื่องยา เรื่องบางสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงกับชีวิต เฮ้ยคุณหมอแบบวันนี้มันปวดแปลกๆมากๆพอปรึกษาปุ๊บคุณหมอก็จะอธิบายเลยว่าโอเคคุณตาลอันเนี้ยต้องไปโรงพยาบาลนะ คืออย่างที่บอกคือมันจะเป็นแบบสองอย่างควบคู่กันไป เราอะเลือกได้ไหมเราเลือกได้เพียงแต่ว่าเราเลือกกลับไปแล้วอะแล้วเราจะอยู่กับมันได้หรือเปล่า